ภาพล่าสุด บี๋ สวิช ชีวิตพลิกจนต้องทิ้งวงการหนีบวชเงียบอยู่วัดเชียงใหม่ ที่ล่าสุดก็ได้มาออกรายการเปิดใจ มีช่วงหนึ่งอยากทำงานนอกวงการ ซึ่งก็ได้หลงและเข้าไปเกี่ยวข้องกับโควต้าลอตเตอรี่ ถูกคนยื่นบอกว่ามีโควต้าจากกองสลาก 200-300 ล้าน มีตัวละครที่อ้างมาเราไปดูก็มีชื่อจริง ต่อมารู้สึกผิดหูผิดตา ขอเลิก ขอตังคืน เขาบอกให้ไปฟ้องเอา สุดท้ายตัวเองโดนโกงตังไป 5 ล้าน จนสุดท้ายมีคนกลับพบว่าบี๋ สวิชได้ตัดสินใจใช้ชีวิตในร่มกาสาวพักตร์อย่างสงบเพื่อศึกษาพระธรรมให้ลึกซึ้ง และปฏิบัติกิจของสงฆ์อย่างจริงจัง ณ วัดร่ำเปิงหรือวัดโพธารามจังหวัดเชียงใหม่ อย่างไรก็ตาม การบวชครั้งนี้ของบี๋ สวิชมีเพียงแค่เพื่อนสนิทในวงการไม่กี่คนเท่านั้นที่ทราบข่าว หายหน้าหายตาไปจากหน้าจอทีวีไปซะนาน สำหรับอดีตพระเอกสุดฮอตทางช่อง 7 อย่างบี๋ สวิชที่เคยโด่งดังด้วยมาดผู้ชายหล่อ ขาว ตี๋ จนคอละครสาวๆปลาบปลื้มไม่หยุดเมื่อหลายปีก่อน โดยเจ้าตัวเคยฝากผลงานไว้กับผลงานละครและภาพยนตร์หลายเรื่อง อาทิ กิ่งไผ่ ยาติกา คือหัตถาครองพิภพ เพลงพราย นางอาย และยังได้ประกบคู่นางเอกตัวแม่อย่างอ้ำพัชราภา นุ่นวรนุช ชมพู่อารยา ก่อนจะผันตัวไปทำงานนอกวงการ ปัจจุบันบี๋ สวิชอายุ 46 ปี ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีเจ้าตัวก็ยังหล่อไม่เปลี่ยน อีกทั้งยังดูดี สมาร์ท ดูภูมิฐานตามช่วงอายุ แถมยังหน้าใสเป๊ะมากกว่าเดิมอีกต่างหาก เรียกว่ายังหล่อสู้พระเอกรุ่นน้องได้อย่างสบายๆเลย แต่บางคนก็บอกว่าเปลี่ยนไปมากอย่างน่าใจหายทีเดียว จนโดนพูดถึงว่าเจ้าตัวแอบไปทำตาสองชั้นที่เคยทำอีกครั้ง จนคราวนี้ส่งผลให้ใบหน้าหล่อๆของหนุ่มบีเสีย โดยบีเผยว่าผมมองว่าเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องของโลกปัจจุบันนะครับ แน่นอนว่าเรื่องความสวยความงามมันคู่กับอาชีพที่ต้องทำทุกอย่าง ผมว่าทุกคนมีใครบ้างที่ไม่อยากดูดี ผมมั่นใจผมเชื่ออย่างนั้น